กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Lucky Plam นะ
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah. 'Cause I know that it's
ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Robox ใน map อะไรก็ไม่รู้นะฮะ map นี้ก็คือมันจะสร้างภัยพิบัติมา อย่างใดอย่างหนึ่งฮะและให้เราเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัตินั้น เช่นเหตุการณ์นี้ฮะ มีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะ ซึ่งทุกคนพากันหนีตายขึ้นข้างบนของเล่นนะ มาจากวันนี้น้ำขึ้นมาแล้ว เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยคนนี้ไม่รอดแน่นอน นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยจะรอดไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะรอดไหมจังหวะนี้ โอ้ ดูท่าไม่น่ารอดนะ ยังรอดอีก ปฏิบัติ เพื่อนรอ เร็วเข้าเพื่อน ไม่ใช่ว่าลูกแกทำได้ เฮ้ยแต่ผมดูจากสภาพนะ น้ำมันทำลายด้วยนะ แต่มันไม่กัดกินในตรงนี้เลย ดิ โอเคมีคนรอดหลายคนมาก เฮ้ยจะแก้คุณผู้หญิงนี่สักหน่อย แต่งตัวเป็นอะไรคาร์บอย ผู้หญิงที่เป็นคาร์บอย โอ้สองคนนี้ <laughs> คิดว่านะกระโดดตึกตายดีกว่า ตรงนี้เนี่ย แบบเกิดใหม่เรื่อยๆโอ้ที่คุกงั้นเหรอ ฉันน่ะเคยเป็น นักโทษที่เรือนจำนี้มาก่อน และฉันรู้วิธีการแหกคุกด้วย
Okay.
เอาจริงๆนะไม่รู้แหละ แค่พูดไปกัน สวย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  จอขาว แหกคุก วิธีการแหกคุกแบบใหม่นี่เนี่ย อ่ะแค่นี้ก็เปิดออกมาได้แล้ว วิธีการกดนั้นก็คือ เราเข้าไปเนี่ยยื่นไอ้เนี่ยมองมานะ เราจะเห็นว่า เอ๊ะแล้วเราก็ชี้มองไปที่ไอ้ปุ่มตรงที่มันสามารถสะเดาะกรได้ ก็กดไป แล้วก็จะทำการปลดล็อกให้ แบบอัตโนมัติ เอ๊ะผมรู้สึกแปลกๆแผ่นดินไหวจริงด้วยรู้สึกแปลกๆแล้วเราอยู่ข้างบนด้วยนะ เกิดที่ตายที่ดีมาก โอ้ โอ้ไม่ เฮ้ย ไอ้คนที่อยู่ข้างล่างเลยเอ้ยนี่ไงกูเปิดแล้วหนีแล้ว พวกเราจะต้องรอด ขอแค่อย่าบักก็พอ เฮ้ยเพื่อน ถ้านึกสภาพนะเหมือนเรือนจำที่นี่กำลังเต้นอะ กระจกผึมๆเอ๊ะ อ๋อคือถ้าโดนไปแล้วมันเหมือนเป็นสี อ๋อต่อเลือด อันนี้คือสามารถต่อเลือดได้เอ้าผมไม่รู้ เราตายฟรีเลย ไม่ต้องตายเพราะภัยพิบัติตายเพราะความโง่นี่แหละ ชีวิตมันช่างน่าเศร้า อย่า มีเก็บ part ให้ซื้อด้วย ก็จะมี อันข้างบนนั้นไม่ใช่นะ ก็จะมีแอปเปิลนะฮะซึ่ง ถ้าผมเดานะ น่าจะสามารถ กินไปปุ๊บน่าจะแบบ ไม่เพิ่ม speed หรือแบบก็ไม่ก็เพิ่มเลือดเลย ส่วนบอลลูนอันนี้ผมเคยเห็นคนใช้ก็คือถ้าเราถือไว้เนี่ยแล้วเรากดกระโดดนะเราจะกระโดดสูงขึ้น สูงแค่ไหนกันเหรอ เนี่ยจากตรงนี้กระโดดขึ้นบนนี้ได้เลย เพื่อจะโดนนี้ซะด้วยซ้ำโอ้โห เฮ้ย คนเยอะ นี่แผ่นดินไหวไม่ นี่แผ่นดินไหวฆ่าแค่คนเดียวเลย โหเย่ในตัวเป็นไร มันปลาทอด เราชอบใส่กางเกงสีชมพู สวัสดีเพื่อน เฮ้ยใส่ชุดนักโทษเนี่ยมันก็เจ๋งเดียวชุดนักโทษ สนามเดี๋ยว ลูกเห็นใครบางคนเดินลงมา โดยที่เกมยังไม่เริ่มเลย แค่นั้น คือตรงเนี้ย ผมเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ารถทุกคันอ่ะไม่สามารถขึ้นไปบนนี้ได้ speed มันไม่แรง แต่ผมคิดว่าแค่ตรงนี้มันก็ขึ้นไปถึงแล้ว ขึ้นติดแค่ตรงนี้ เฮ้ยก็นี้ขึ้นได้ เพื่อนนายฉลาดมาก คือ อยากให้เขาแก้เลยแบบให้แบบรถทุกคันแบบมาทิ้งได้ ปรับ speed ให้เร็วขึ้นด้วยรู้สึกมันช้ามาก อะไรอะ อะไรเอ่ยดูที่น้ำ ไม่มีอะไร แล้วมันคือ ทำไมผมรู้สึกแปลกๆว่าที่นี่ไฟไหม้วะ แบบผมคุ้นกับชื่อเนี่ย พูดไม่ผิดใช่ ไฟไหม้ เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำให้เข้ากับสถานการณ์แล้วไฟไหม้ โอเค เฮ้ย น่าจริงอยากขึ้นไปบนนั้นดิ ลงมาข้างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวไปมามันเฮ้ยมันข้อหมดทุกอัน ชิบหายละโอ้โหเกือบโอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยผมไปทางไหนไม่ได้แล้วเฮ้ยพื้นหญ้ามันก็กินเหรอชิบหายละ ถ้ามันกินพื้นตอนนี้ไปที่ผมไม่รอด เออ ผมอยากรู้มันดูเลือด เดี๋ยวขอไปพิสูจน์แป๊บ โดดปึ๊บตอนนี้ลงมาเลือดเจ็บนะ อ๋อดูแค่ตรงนี้ผม ไม่ว่าแต่มันจะมีตรงนี้ด้วย อ่ะลงไปตายข้างล่างแป๊บ มันมีอีกอันนึงนะถ้าเราอยากสคริปต์ด่านนะ แล้วแบบอยากดูคนเล่นเฉยๆอ่ะ วิธีการก็คือเราให้ดาบมัน summon ขึ้นมา แล้วก็ โดดลงมาข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บพอเรามาใช่ไหมฮะ เราก็จะตกลงพื้นปุ๊บแล้วเราก็จะตาย เพราะเนี่ยมันสูงมากเลยนะเนี่ยแค่ตกตัวนี้มันเราก็เจ็บขานิดหนึ่งอะ ใช้บ้านอาจจะตกแบบจากภูเขาเอเวอเรสต์ ตกมาถึงพื้นอ่ะโอ้โห ใครไม่ตายก็ถือว่า แบบเป็นยอดมนุษย์อ่ะเป็นฮักเลยก็ได้ ซูแมน โอเคเอ๊ะเสียงคุณโหพายุมา แกไม่ไปทางทำร้ายฉันได้หรอกว่าฉันอยู่ในโรงเรียน นี่อะไรห้องน้ำชายไปหรือไม่ ไม่มีอะไรเลยก็จะโคก ชักโครก วันนี้บรรยากาศดีนะเพื่อน โอ้ ใช่อะ บรรยากาศดีมากเอ๊ะอันนี้ห้องไออันนี้เปล่า ห้อง ครูใหญ่เปล่า ห้องแบบ ห้องอะไรวะอ๋อเออเนี่ย เหมือนจริงนะ โอ้ผมก็นึกว่ามันจะมาไม้ไหนสุดท้ายฝนน้ำกรดเดี๋ยวสิ เฮ้ยหลังคาตรงนู้นทะลุแล้ว ต้องหาที่ที่ มันมีหลังคาซ้อนกันหลายชั้นนะซึ่งโหได้ดับเลย ใต้บันได มันมีหลังคาซ้อนกันตรงคือตรงนี้หนึ่ง เอ๊ะไม่ใช่สอง เอ๊ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ฮะ เดาผิดเองก็ดี แต่มันก็หนักโอ้ โอ้โห รถแบบรถควบ เอ๊ะ เพื่อนเอฟเฟกต์ด้วยแอปเปิลใช่ไหมใช่ถูกต้อง ผมว่าแล้วมันฮิวนะ80 บาทฮิวแค่นี้ ไม่ซื้อดีกว่า แล้วแบบ ตกไปตายอ่ะแค่นั้นจบ แต่สำหรับใครที่แบบอยากอยู่อันนี้นานๆเนี่ยจะ เลือดจะหมดอะไรประมาณนั้นก็ใช้แอปเปิลได้ เอ๊ะมันจะทะลุไหมวะใต้หลังคาถ้ามันผุลงมาแล้ว ไม่รู้แหละ รู้สึกว่าโรงเรียนของเราแบบหลังคานี่มันแทบไม่มีแล้ว ผมคิดว่าน่าจะบอกว่าไม่มีเลยดีกว่า โอ้โหเห็นทุกซอกทุกมุม รู้เลยว่าห้องไหนอยู่ที่ไหนเย้ผ่านแล้ว อ่ะ <laughs> วิธีการรีเรื่องอย่างนั้นเหรอ กด reset สิฮะรออะไร คือกว่ามันจะได้แบบใหม่ก็นานอยู่ค่ะ แบบพอเรามาปุ๊บเราก็ reset ไปเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะตัดคะแนนเรา ว่าเรารอดไปจากตรงนี้แล้ว คือเราไม่ได้ตายแบบข้างในนั้นไง เรามาตายตรงนี้มันต้องไม่นับคะแนน Happy Home บ้านแห่งความสุข ต้องผมลืมพูดต้องขออภัยด้วยนะที่แบบผมไม่อัดคลิปนานเพราะว่า คือตอนแรกที่ผมอัดคลิปแล้วเนี่ย ผมเอาเข้าโปรแกรมตัดต่อเสียงมันไม่มีอะ พอผมลองเข้าไปดูในไฟล์วิดีโอมันก็มีอยู่นี่หว่า ทำไมในแอปตัดต่อมันไม่มีอะคือแบบผมลองเปิดเสียงสุดเลยมันไม่มีเสียงเลย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เฮ้ยตรงนี้เพื่อนปิดตายด้วย เข้าไปปุ๊บก็คือแบบเราจะถูกขังอยู่ในนี้ฮะไม่เป็นถ้าเรามีลูกโป่งอะออกมาได้อยู่ แล้วก็โอ้โห โอ้โห โอ้โหน่ากลัว อุกกาบาตถล่มผมอยากรู้ มันจะมีวันไหนไหมว่าที่แบบอุกกาบาตจะถล่มโลก แต่อุกกาบาตมันก็ง่ายๆนะแค่มองบนฟ้า แล้วก็ดูแค่ว่าอันไหนมันจะตกมาตรงเราก็แค่หลบแค่นั้น แต่ผมเอ้ย ลูกนี้ไก่เอ้ยลูกนี้ข้ามหัว แหมง่ายๆนะ easy จัดๆแต่ใครที่แบบไม่อยากเงยหน้าให้มองก็หลบใต้บ้านเอานะ ผมไม่รับประกันความปลอดภัยนะว่าจะหลบใต้บ้านรอด เพราะว่านี้มันก็แบบทำลายกำแพงข้างบนบ้านอยู่ ฉะนั้น อย่าพยายามอยู่ที่โล่ง พยายามแบบหาที่ซ่อนเอาไว้ โอ้โห นี่อุกกาบาตหรือแบบ มีดาวดวงไหนแบบระเบิดปะวะ ดูดิ นั่นมีดาวดวงไหนระเบิดอะแล้วแบบชิ้นส่วนก็ตกมาที่เรา ชิ้นส่วนทั้งดาวตกมาที่เรา ผมหลบอยู่ตรงนี้ก่อนปลอดภัยดี ไม่มีอะไรโดนด้วย โอ้โห <laughs> ไม่มีอะไรโดนด้วยเกือบไปแล้ว ไม่เห็นลูกนี้เกือบไปกัน ก็จริงที่มันลงข้างล่างโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยบ้านถล่ม เฮ้ยตั้งสติไว้ตั้งสติไว้แต่ทำไมตูเดินถอยหลัง เลื่อนไปรถเลยโอ้สวัสดีพี่ใจเกเร ชอบกันดูหน้าตาของทุกคน ดูหน้าตาว่าหล่อเท่หรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่แบบ คนที่แบบแต่งตัวแบบไม่มีอะไรเลยแบบแต่งตัวแบบเบคอนอะไรประมาณนี้ทำไมพวกมันชอบมีแต่ของแบบโคตร OP แล้วแบบเก่งด้วยนะเนี่ยสมมติอย่างเนี้ย คือผมไม่เล่นแบบไหนผมชอบเจอแต่เบคอนและมันเอาของโคตรดีมา แล้วมันจะมาสู้กับผม ของผมก็ อ่ะ แย่ แย่มาก เพื่อนในหนักเหรอ เล่นกระโดดได้ด้วยแต่ต้องกระโดด ต้องกระโดดอะอันนี้มันฝืน มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆจนกว่าภัยพิบัติจะมา รู้สึกสนุกจังเลยโอ้ โอ้โห เมื่อกี้ไม่สนุกแล้ว อ๋อคือถ้าแบบแผ่นดินไหวมาใช่ไหมมันจะแบบ ขยับเองเหรออ๋อนี่ มันขยับของตกทะเล ตกทะเลอันดามัน ลงไปนี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า ลงไปปุ๊บก็ตายอ่ะ โอ้ เฮ้ยบ้านขยับได้นี่แหละบ้านแห่งความสุขนะ แต่มันก็เริ่มพังแล้ว มันอยากได้ทอร์นาโดอะ <laughs> มันชอบเล่นกับมันมากเลยทอร์นาโด พัดแขนมันไปตลอด ไม่ใช่แขนนะขาด้วย ผมอยากให้มันพัดขาแบบทั้งสองข้างของผมออกไปเลย มันดูตลกเดียบนคานเนาะ โอ้ my god บ้าน จะลงทะเลแล้วนะ เอ้ยลงไปแล้ว ไม่ ไอ้เจ้าแผ่นดินไหว โอ้ยเฮ้ยอันนี้กระโดดสูง โอ้ยทุกอย่างเต้น ทุกอย่างกำลังเต้น <laughs> ผู้หญิงจะเต้นตามมันไม่ได้ ถ้าเต้นเดี๋ยวเต้นได้ เต้นเยอะเย้ย เฮ้ยขาใครวะ ไม่รู้ว่าแต่อะไรสุดท้ายขาคน เลือดแทบไปลด ถ้าไม่เล่นไอ้ม้า กระดูกอันนั้นคงเลือดไม่ลดหรอก มันจะได้บ้านแหละตอนนี้ ให้เดานะ เรือนจำหรือไม่ก็บ้านแฮปปี้นี่แหละ ไปมาไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนี่สุดยอด ชอบท่าเต้นผู้หญิงมาก ซื้อมาจากไหนอะ I love mom โอเค ชิงช้าสวรรค์ เฮ้ยแบบนี้ไม่เคยเห็น ดูน่าเล่นดีนะ ขอ อยากได้สีฟ้าอ่อนนะ นู่นอยู่นู่น เฮ้ยนี่เอาอันนี้เอาอันนี้ เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย เลือกแต่ของมันสวย สีเขียวเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า ไม่ชอบสีเขียวสักเท่าไหร่ เขียวปื้อ อ่ะ ไปเลยชิงช้าสวรรค์ เฮ้ยตอนน้ำท่วมนี่แบบ เราต้องพยายามหนีเลยนะ พยายามแบบไม่ให้ชิงช้าสวรรค์ของเรามันลงมาข้างล่างเลย แต่ถึงจะดิ้นอย่างนี้ก็ดิ้นไปรอนะ เอ้ย นี่ค่ะเดี๋ยวนะรู้สึกแปลกๆอ้าวสวัสดีทอร์นาโด คิดถึงนายอยู่พอดีเลย ทอร์นาโดนี่นะถ้ามันไม่มีสิ่งของอะไรมันก็ไม่พัดเราปลิวหรอก มันก็จะอยู่นิ่งๆซึ่ง ขอเอาขาออกไง เฮ้ยแขนไปละ สุดยอด มันทอร์นาโดมันแรงแค่ไหนวะถึงพัดแขนเราออกไปได้เลือดไม่ไหลเลย สุดยอด โอ้ย จริงครับ นี่ครับพี่ โอ้ยแขนหายไปข้างนึงโอ้ย โอ้โห จากชิงช้าสวรรค์กลายเป็นชิงช้านรกไปแล้ว ไม่เอ้ย แขนหายไปแค่ข้างเดียวเลยนะ โอ้ยหัวจมดิน เฮ้ยพี่ ขออีกข้างนึงดิ ทุกคนต้องหัวล้านนะพัดผมปลิวไปหมดเลย เฮ้ยแขนปลิวไปอีกหนึ่งข้าง เฮ้ยผมอยากได้เหมือนไอ้ตัวไฟในมากินอะ ไอ้ที่มันเป็นปีศาจอะ <laughs> อยากให้มันเป็นกันจริงๆเฮ้ยเอาหน้า ทำให้เป็นเอ้ยนี่อันนี้เป็นละ <laughs> เดี๋ยวทรงผมหายนะ เฮ้ย มันจะไม่พัดอะไรเลยเหรอ ก็คนในคิวกับพายุนี่มากนะ ทรงผมเหรอ เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆกับขา ด้วนไปข้างหนึ่งบอก ใช่ค่ะด้วนไปข้างหนึ่ง งั้นผมขอ การปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเพราะ ผมเสียเวลามามากพอละ จะต้องขึ้นไปนอน งั้นขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย